ส่วนความคืบหน้าการช่วยเหลือฟื้นฟูบ้านเรือนประชาชนที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ภาพรวมตอนนี้คืบหน้าไปแล้วเกินกว่า 90% และเมื่อวานนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยม ติดตามการให้ความช่วยเหลือพร้อมกับได้มอบบ้านพักชั่วคราวให้กับผู้ประสบภัยด้วยนะคะ เพราะว่าหลายหลังเนี่ยไปทั้งหลังเลยนะคะ
ครับไม่มีบ้านอยู่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะที่ปรึกษาสปช.ส่วนหน้าลงเป็นพื้นที่ไปที่อำเภอเมืองเชียงรายค่ะไปติดตามการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจำนวน3หมู่บ้านได้แก่บ้านรวมมิตรหมู่2ตำบลแม่ยาวบ้านแคววัวดำหมู่12ตำบลแม่ยาวและบ้านเมืองงิมหมู่4ตำบลริมกก รวมทั้งการลงพื้นที่ครั้งนี้ยังได้มอบบ้านพักชั่วคราวซึ่งเป็นบ้านน็อกดาวน์ตามโครงการบ้านร่วมใจนะคะคือรัฐบาลเนี่ยให้สร้างบ้านน็อกดาวน์ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมโดยเฉพาะ นอกจากนี้ยังได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยที่บ้านถูกน้ำพัดเสียหายทั้งหลังและเยี่ยมเยียนให้กำลังใจด้วยสำหรับการสร้างบ้านน็อกดาวน์เนี่ยเป็นฝีมือของผู้ต้องขังจิตอาสาราชทัณฑ์เรือนจำกลางเชียงรายจำนวน32หลังค่ะคุณผู้ชมประกอบไปด้วยที่บ้านรวมมิตร17หลังบ้านแคววัวดำ6หลังบ้านจะเดอร์6หลังบ้านโป่งนาคำ1หลังและบ้านเมืองงิม2หลังนอกจากนี้ยังซ่อมแซมบ้านที่ได้รับความเสียหายบางส่วนอีก53หลังด้วย พร้อมทั้งเข้าปรับปรุงภูมิทัศน์ขุดนำดินโคลนไปทิ้งให้โดยได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนและภาคประชาสังคมจำนวนมากเพื่อให้ผู้ประสบภัยมีที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยแล้วก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็วที่สุด ทั้งนี้จากการสำรวจของเรือนจำกลางเชียงรายร่วมกับเทศบาลตำบลแม่ยาวเทศบาลตำบล ดอยหางและองค์การบริหารส่วนตำบลริมกกพบว่าบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายจากอุทกภัยรวมกว่า 80 หลังค่ะปัจจุบันเรือนจำกลางเชียงรายได้รับการสนับสนุนวัสดุก่อสร้างและสิ่งของจำเป็นในการสร้างบ้านพักชั่วคราวจากภาคเอกชนหลายแห่งเลยนะคะแล้วก็ได้ผู้ต้องขังจิตอาสาเนี่ยแหละมาช่วยสร้างให้สำหรับผู้ที่สนใจร่วมบริจาควัสดุก่อสร้างหรือสิ่งจำเป็นในการก่อสร้างสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยเรือนจำกลางเชียงรายหรือว่าติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
ครับ
084-368-1235 หรือ 082-195-6897 นะคะเพราะว่าหลายคนอยากจะไปช่วยแต่ว่าไม่สะดวกเดินทางไปก็สามารถช่วยเหลือด้วยการร่วมบริจาควัสดุก่อสร้างก็ได้หรือว่าสิ่งของจำเป็นก็ได้ค่ะ
อืม ครับ ครับ นี่ FC ข่าวเช้าหลายท่าน